DustBuster มือปราบพิฆาตฝุ่น ตอนที่2อย่ายอมแพ้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ลิซ่าจากทีม DustBuster ค่ะ เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องอย่าชะล่าใจ ตื่นมาทุกเช้าต้องมารับฟังข่าวสาร และอย่าลืมเปิดแอปพลิเคชัน เพื่อตรวจเช็คค่าฝุ่นในพื้นที่ของเรา หากมีค่าฝุ่นสูงมาก เราจะต้องใส่หน้ากากกรองอากาศ โดยที่เราจะต้องล้างมือให้สะอาด ก่อนที่จะใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะ หน้ากากกรองอากาศแจกฟรีค่ะ
โธ่ไม่เอาไม่ใส่
โอ้ไม่เอาไม่ใส่ใส่แล้วอึดอัด
นี่ หน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ไม่เอาไม่ใส่เดี๋ยวสิวขึ้น
นี่ลิซ่า
เดินออกจากเฟรมแบบสวย
เธอไม่รำคาญเสียงตัวเองบ้างเหรอ เธอทำแบบนี้ทุกๆเดือนก็ไม่เห็นจะมีใครสนใจเธอเลย
นี่ทอย ฉันจะไม่เลิกทำในสิ่งที่ฉันตั้งใจหรอกนะ เพราะเราทุกคนเป็นกำลังสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ถึงแม้ว่าวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ แต่มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนต้องร่วมกันแก้ไข ถ้าเราไม่ช่วยกัน แล้วใครจะช่วยเราล่ะ จริงไหม เพราะงั้นฉันจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้เด็ดขาด
<laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝุ่นมาจากไหน แสบตาไปหมด
Dust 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 สภาพอากาศแบบนี้แหละที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น
แล้ว ช่วยด้วย
Dust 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 dust
หยุดนะ เจ้าหนอนปลอกย่า หยุด
น้อยเจ้าเด็กบ้า เด็กอย่างแกคิดแล้วว่าจะทำอะไรฉันได้ ไอเด็กไร้ประโยชน์ Dust dust dust
เฮ้ย งั้นต้องเจอนี่ Buster Staff HEPA Mode แกเสร็จฉันแน่ ไอ้แมลงสาบ
ปากเก่งนักนะ เอานี่ไปกินคลื่นฝุ่นมรณะ
Spinning Absorb
ฮะ ฝุ่นของฉันหายไปไหน
เพราะว่าในอาวุธของฉันมี HEPA filter ที่ทีม DustBuster สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อต่อกรกับปีศาจฝุ่นอย่างแกไงเล่า
งั้นเจอกับลูกสมุนของฉันหน่อยเป็นไง ดัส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 แกเสร็จฉันแน่ไอ้หนู
ลิซ่า เธออยู่ไหนเนี่ย
ดัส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 
ฝุ่นพวกนี้มันมาจากไหน มันทำให้ฉันแสบตาไปหมดแล้ว
แถมยังหายใจลำบากอีกด้วยอะ
มันเป็นฝีมือของปีศาจฝุ่นแน่เลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปค่ะ เพื่อให้เราผ่านช่วงที่มีค่าฝุ่นสูงแบบนี้ไปได้ เราต้องใส่หน้ากากกรองอากาศนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วไปหลบอยู่ในห้องปลอดฝุ่นที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะ ส่วนวิธีการเลือกและสวมหน้ากากกรองอากาศ ทุกคนจำได้กันใช่ไหมคะ
จำได้จ้ะ เลือกที่มีขนาดพอดีกับใบหน้า ครอบได้กระชับจมูกและใต้คาง ไม่งอ เปื้อน ขาด หรือมีกลิ่นฉุน มีสายรัดสองสาย สังเกตวันหมดอายุ แล้วก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีด้วยนะ
1. ให้สอดมือ ให้สายรัดศีรษะอยู่หลังฝ่ามือ 2. ดึงสายรัดศีรษะเส้นล่างไว้ใต้หู
3. ดึงสายรัดศีรษะเส้นบนไว้เหนือหู
4. กดแถบลวดให้แนบสันจมูก 5. ใช้มือโอบรอบหน้ากากและหายใจออกแรงๆ ถ้ามีลมรั่วออกมา แสดงว่าหน้ากากมีขนาดไม่เหมาะสมกับใบหน้า หรืออาจสวมไม่กระชับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้า
สวมแล้วหายใจไม่สะดวก อึดอัด ปวดหัวหรือคลื่นไส้ ให้รีบถอดออก
และห้ามยืมของเพื่อน
ถ้าหายใจไม่ออก สายรัดหย่อน ไม่กระชับ
ขาดเปื้อนหรือเปียกก็ให้เปลี่ยนใหม่
และก็ห้ามซักด้วยนะ
เก่งมากค่ะทุกคน หายห่วงแล้ว ฝากทุกคนดูแลคนใกล้ๆตัวด้วยนะคะ ถ้าใครมีอาการไอบ่อย หายใจไม่ออก เคืองตา คันตา ตาแดง เป็นผื่น หรือคัน ให้รีบแจ้งคุณครูนะคะ
โอเคจ้าลิซ่า ต้องขอบคุณเธอจริง
ใช่แล้ว แม้พวกเราจะไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เธอทำทุกวัน มันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เหมือนอยู่ในชีวิตของพวกเราไปซะแล้ว
ๆ ขอบคุณนะลิซ่า
ไม่เป็นไรจ้ะทุกคน
ลิซ่าเธออยู่ไหนอะตอนนี้ไอ้หนอนปลอก มันเอาฝุ่นมารวมกันเป็นลูกสมุน ฉันต้านไม่ไหวแล้วนะ รีบมาช่วยด่วนเลย
ทุกคน งั้นฉันคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
ระวังตัวด้วยนะ
ได้เวลาปราบฝุ่นแล้ว DustBuster Power Up DustBuster แห่งความหวัง DB Hope
Triple Strike เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยหน่อย ทำไมมันไม่หมดไปสักทีแล้วเนี่ยแย่แล้วสิ ฟิลเตอร์อาวุธกรองฝุ่นไม่ไหวแล้วฮะ
ดัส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 เป็นเด็กที่บ้าบินดีจริง ๆ นะ แต่สุดท้ายความกล้าหาญของแก มันก็ไร้ประโยชน์ จัดการมันซะเจ้าพวกสมุนฝุ่นของฉัน
คราวนี้แย่ของจริงแล้ว ทำไงดีล่ะเนี่ย
จะมายอมแพ้แบบนี้ไม่ได้นะทอย
เฮ้ยมาช้านะยายจุนจ้าน Buster Star Cleaner Mode